สวัสดีจ้า วันนี้มาแบบสั้นๆนะ อัดคลิปสั้นๆ อัดยาวไม่ได้นะจ๊ะสิริมาแนะนำหวยยี่กี ใครสนใจเข้ากลุ่มตอนนี้ให้เข้าฟรีทักหาสิริ แจกกระเป๋าผ้าพารวย แจกกระเป๋าผ้าพารวย แต่ต้องเล่นในสายงานสิริเท่านั้น ต้องเล่นในสายงานทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้นะจ๊ะ สมัครเสร็จแจ้งยุทธนะจ๊ะ เปิดห้องใหม่จ้ะ ห้องเก่าเว็บรวยก็เล่นจ้ะ แต่สิริไม่เอาคนเยอะจ้ะ ตอนนี้เปิดห้องใหม่นะจ๊ะ เว็บชัดเจน ใครอยากเล่นทักหาสิริ เข้ากลุ่มทักหาสิริ ยี่กีหวยหุ้น เข้ากลุ่มทักหาสิริ ตอนนี้ให้เข้ายี่กีนะจ๊ะ มีที่ไหนยี่กีแจกกระเป๋าเนี่ยพารวย แต่ต้องเล่นสายงานสิริ ถ้าคุณสมัครที่อื่นมานะจ๊ะ เติมเงินไม่เข้ามีปัญหาอะไรสิริไม่รับผิดชอบนะจ๊ะ เพราะว่าคุณสมัครสายงานนั้น คุณต้องให้ฝั่งนู้นดูแลนะจ๊ะ ถ้าจะเล่นสายงานสิริต้องสมัครลิงก์สิริแล้วแจ้งสิริมา แล้วคุณค่อยแจ้งที่อยู่ เมื่อสิริทักกลับไปสิริก็ส่งอันนี้ไปให้เป็นของขวัญ มีตั้งหลายจ้ะ อ่ะ ให้เข้าฟรี 4 วันนี้เท่านั้นนะจ๊ะ 4 วันนี้เท่านั้นนะ ให้เข้ากลุ่มยี่กี มีที่ไหนล่ะกลุ่มยี่กีให้เข้าฟรีอ่ะ ส่วนมากเขาจะคิดเงินเป็นรายเดือนนะจ๊ะ ยี่กีเดี๋ยวนี้เก็บเงินนะจ๊ะ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะจ๊ะ ยี่กีหวยหุ้น ทักหาสิริให้เข้าฟรี 4 วัน โปรโมชั่นให้กับเรา แต่ต้องสมัครในสายงานสิริจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ นี่จ้ะ อ่ะดูดูดู อ่ะ โอเค ไปแล้ววันนี้มาสั้นๆจ้ะ อัดเยอะไม่ได้ เพราะว่าวิดีโอเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้อัดเยอะ สนใจทักหาสิรินะจ๊ะ เข้ากลุ่มยี่กี ห้องใหม่ห้องทดลอง ยี่กีเว็บชัดเจนนะจ๊ะ คุณเล่นสายงานสิริคุณได้ของขวัญได้ของรางวัลด้วยสิริแจกทุกเทศกาลทุกโปรโมชั่นนะจ๊ะ โอเคนะคะ ไปก่อนค่ะ สนใจทักหาสิรินะคะ